ชื่อเอยค่ะ
ชื่อเอยนะมาดูห้องสปาเทียนเอยกันมีอะไรบ้าง
มีรูปแมวค่ะ แล้วก็เป็นวิวทะเลค่ะ
รูปแมว
แล้วก็เป็นเพลงค่ะ
อยู่ทะเล เดินไปดูใกล้ๆเลยรูปแมว
นี่ค่ะ แล้วก็มีเป็นเพลงค่ะ
เปิดได้ไหมเพลง
เปิดได้ค่ะ
โอ้ดาวหางฮัลเล่
ใช่ค่ะ
ล็อกได้ไหมล็อกไว้ป่ะ
ล็อกไว้ค่ะ
มีอะไรอีก
แล้วก็มีที่นั่งจิบกาแฟค่ะ แล้วก็มี
นั่งได้ไหม
นั่งได้ค่ะ
ลองอวตารเข้าไปนั่ง
นั่งนี่ดีกว่าเนาะ
เดินมา คนเดินมาดิ
ไม่นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
ลองเข้าไปนั่งเดิน
นี่ค่ะ
ไม่ โซฟาที่เราเข้าไปใส่นั่งได้ไหม
นั่งได้ค่ะ
โอเค
แล้วก็มีต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้ต้นไหนแล้วเราเข้าไป
ต้นนี้ค่ะ ต้นสีแดง
อ๋อต้นเล็ก
แล้วก็มีนาฬิกาทรายค่ะ
กระต่าย
แล้วก็มีเค้ก มีขวดแชมเปญ
มีเค้ก
แล้วก็แก้วไวน์ค่ะ
อ๋อ
มีแค่นี้ค่ะ
มีแค่นี้
ค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
โอเค